เพื่อนๆอาจจะคิดว่าวันนี้คุมโทนหรือเปล่านะเปล่านะเมื่อคืนกูใส่เสื้อ
ทุกอย่างสีชมพูหนึ่งวัน
ยามรักกันน้ำต้มผักก็ว่าหวานความรักมันไม่แน่นอนอะ
ออกเลยเจ็ดศูนย์เลย
แล้วมาได้ซื้อแล้วมาถูกปะ
อ้าวแล้วทำไมมาไม่ซื้ออะ
มันไม่ซื้อ
ทุกคนคะผู้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จะผอม ปลาสลิดผัดขี้เมา
ว้าว และวันนี้นะคะทุกคนเราไล่โบออกไปแล้ว
เฮ้ยมีแขกรับเชิญบอกดิ
มีแค่
ถามจริงไหวพริบมึงมีป่ะคือกูว่าไล่มึงออกไปมึงต้องรู้ตัวเองแล้วว่ามึงคนใหม่
แค่เอาโบเข้าไปเป็นแค่นั้นทำไม
โอ้โห
คือกูให้ขนาดนี้ อย่าเพิ่งน้องใครอย่าเพิ่งค่ะไล่โบออกไปแล้วรู้ว่าทำไม
ไม่กินไม่พูดอะไรเลยไล่ออกไปแล้ว
ไล่ออกแล้วเหรอ
แล้วก็ติดผู้ชายช่วงเนี้ย
ออดิชั่นมาร้อยคนกว่าจะได้น้องคนนี้มา
มาโทรไปกี่ทุ่มวะสองทุ่มยังไม่ไปถึงไหนเลยบอกไลน์
ใช่มันทำผมจนลืมเวลาอัดคลิปก็เลยคิดว่าหาคนใหม่มาแทนเช้านี้มันทำอะไร
เข้าไปได้ยัง
จะลงแทรกทำไม
อ๋อ
เช้านี้ แม่ทำอะไร มาเร็วเสกแล้ว ตื่นเต้นอะ
ไม่เอาไว้เทปหน้าก็ได้ค่ะน้อง มึงไม่หัดไหมคลิปเนี้ย เตียลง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 สละวันเตียลงสายเอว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 สละวันสายเอว
ไปค่ะกดลิฟต์ไปชั้นหนึ่งค่ะตึง
กูถามจริงมึงคิดว่าตัวเองเป็นใหม่ดาวิกาเลยเอ้าคือกว่าจะเปิดตัวได้อะ
มันเป็นอะไรคนทั้งไอจีเห็นเหรอมั้งเนี่ย
โอเคฉันชื่อวีน่ามาจากดาวพลูโต
นับดาวไปเลยค่ะ
ฉันสวยไหม
เช้านี้แม่ทำอะไร ให้เรากิน
อืม
อืม เฮ้ยมาไปให้ตัวเล็กหน่อย
ช่วงวีวีรับแขก
เท่าไหร่คะค่าตัวช่วงนี้
ฟรีค่ะเพราะว่าที่ดาวพลูโตมีเงินเยอะแล้วค่ะ
นางตัวนี่มีคนอยู่ปะ
ไม่มีผู้ชายค่ะ
หรือมีแต่นางฟ้าหรือมีแต่นางฟ้าอ๋อ
ค่ะ
น้ำไหนทูน่า
นั่นแหละมันปนไปหมดแล้ว
ไม่ชอบทูน่ามากกว่าปลาสลิดนะมะ
เอามีปลาสลิดด้วยเหรอคะ
ทำไมไม่กิน
สวยไม่อยากกินอ่ะ
กินไปแล้วใช่ไหม วันนี้แม่ทำสปาเกตตี้ทูน่านะเคยแจกสูตรไปแล้ว
ไม่ค่อยชอบสปาเกตตี้
อ้าว
อยากกินหญ้ามากกว่าเจ๊ผมไม่อยากเอาวันนี้มาลองอ่ะเขาจะได้เห็นผมโบ ทุกคนช่วงนี้โบจะสวยแล้วนะคะ
ทำไมถึงช่วงนี้ถึงต้องสวย
ก็หูดูผมดิ
ปัด Tinder เหรอ
ไม่ได้ปัดแล้ว Tinder ลบไปแล้วไม่ได้เล่นเลยรู้ป่ะปัดไม่ถึงห้าสิบครั้งอ่ะขี้เกียจ
จะทำอะไรโบอย่างหนึ่งได้ปะทำไมมึงไม่กินข้าว
ก็มันสวย
ทำไมสวยจนกินไม่ลงเหรอ
โอ้ดิ เมื่อคืนฝันด้วย
อืม
ฝันว่าเพื่อนอะนอนโรงพยาบาลใช่ไหมคลอดมีลูกแล้วโบอะไม่สบายแล้วก็ไปขอเพื่อนแลกห้องแล้วห้องที่โบนอนมันใกล้ห้องดับจิตเว้ยฝันว่ามันเป็นห้องพิเศษตรงโถงลานจอดรถอะแล้วข้างหลังมันเป็นห้องดับจิตอะ
มึงไม่อยากมองหน้าตัวเองมึงสวยอะ
ฉันเอาเจอกัน อ่ะแล้วไงต่อแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวโบจะเล่าให้ฟัง
โอ้โห
แล้วคือโถงตรงนั้นโบนอนเป็นห้องพิเศษสวยๆที่โบไม่รู้ว่าข้างหลังมันคือห้องดับจิตตื่นเต้นไหม
จริงเหรอ
เออแค่ใกล้ห้องดับจิตก็จะตายแล้ว แจวเส้นไปเลยตื่นเช้ามาโบอยากกินข้าวต้มมากกว่า
เฮ้ยแต่โบก็ต้องกินมาอุตส่าห์ทำ
กินดิ
รอให้น้ำย่อยตรงนี้มันไหลลงไปมันจะมีช่วงถ้ากินตอนนี้อ้วกดิ
ไม่รู้สแหละผู้ใหญ่ตื่นมาถึงต้องจิบกาแฟหรือจิบชาก่อนเป็นการวอร์มกระเพาะก่อนที่จะกินปาท่องโก๋
อร่อยอ่ะเผ็ด
ต่อไปนี้จะสวยขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยสวยและเหลือแค่น้ำหนักที่ต้องลดลง
ออกกำลังกายมันยังไม่ออกแบบมันไปจองเทรนเนอร์ไว้อะ
เมื่อวานทำผมเสร็จสองทุ่มจะไปได้ไง
อาทิตย์ที่แล้วอะ
อาทิตย์ที่แล้วปวดตัว
มันเขาอ้างตลอดเลย
ถ้าอยากออกจากก็ไปค่ะน้ำ
มาทำบิวอ่ะซื้อทูน่ามาให้มาสามอันบิวอยากให้มาใส่ทูน่าเยอะมาใส่ปลาสลิดเยอะๆอ่ะ
มาใส่กระป๋องนึงอ่ะ
บิวอยากกินปลาสลิดไอปลาทูน่ามากกว่าปลาสลิดโหมาเซ็งเลยเนี่ย
บิวซิงกินแต่ปลาทูน่าอ่ะอยากกินอันนี้ใช่ไหมอ่ะให้
ไม่มีทูน่าเลยอ่ะเดี๋ยวว่าหน้าผัดให้หน่อย
มาปลาสลิดอร่อย
วันนี้กินน้ำเยอะเพราะว่าช่วงนี้ฟิตเขาบอกว่ากินน้ำมาเยอะเนี่ยอิ่มไวช่วงนี้กินเค็มเยอะมากทุกคนจนรู้สึกว่าไม่ไหวเราจะเป็นไตกินไข่ปลาเค็มแซลมอนเทอริยากิแต่ละอย่างโซเดียมเดี๋ยวกินไข่ดาวเค็มอีก โรคไตแน่ๆสิ่งที่บิวทำนะเดี๋ยวบิวอัดคลิปเสร็จอะบิวจะไปลองทำขนมที่มันเป็นขนม diet ขนมที่กินแล้วไม่อ้วนอะแบบลดแคลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
เร็วๆนี้ค่ะในกินข้าวกินหวาน
ไม่เร็วๆนี้จนกว่าเต้จะทำได้เต้เคยมีเงินอยู่สามหมื่นบาทเต้ใช้เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทซื้อของเบเกอรี่หมดเลยจะเล่าให้ฟังนะว่าตอนนั้นอะยังผ่อนบ้านไม่หมดด้วยนะแต่ด้วยความที่ว่าชอบ ก็เลยไปซื้อเตาอบเอาเงินไปซื้อเตาอบมาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เบเกอรี่แพงมากอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้วัสดุอย่างดีแล้วก็มันใช้ได้นานช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแพงมากเลยอะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาขายเค้กชิ้นหนึ่งแบบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
โบตดปะเนี่ยหรืออะไรออกมาจากปากปะเหม็นเน่ามากเลยอะ
มากินเลย
จะอ้วก กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน
อุ้ย ก็ต้องกินน้ำมังคุด
เพื่อนๆอาจจะคิดว่าวันนี้คุมโทนหรือเปล่านะเปล่านะเมื่อคืนกูใส่เสื้อตัว
ทุกอย่างสีชมพูหนึ่งวัน
เมื่อคืนกูใส่ตัวนี้นอนเวลากินน้ำมังคุดต้องเขย่าก่อน ดูดิ
มังคุดนี่หวานมาก delicious
ช่วงนี้กินน้ำผลไม้เยอะมากกว่ากินน้ำพวกอัดลมมันได้ความหวานที่ได้หวานแต่หวานธรรมชาติอะ
อืม
ชอบ moment เวลากินน้ำมังคุดแล้วดูซีรีส์อ่ะ ใครได้ดู The World of the Married บ้างถ้าใครยังไม่ได้ดูนะมันเกี่ยวกับเป็นชีวิตหลังแต่งงานอะทุกคนแล้วแบบเป็นหลายๆคู่อะแล้วก็แบบมีคู่แฟนคู่อะไรอย่างงี้ด้วยมันคือชีวิตจริงแต่รู้สึกว่าชีวิตจริงอะมันยิ่งกว่านี้แน่ๆมีทำร้ายร่างกายมีอะไรอย่างงี้ด้วยแบบ
ทำไมผู้ชายต้องทำร้ายร่างกายผู้หญิง
แต่ว่าผู้หญิงอ่ะก็ต้องให้เกียรติผู้ชายนะคะแล้วผู้ชายเนี่ยก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเราสองคนน่ะห้ามทำร้ายกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไรปะยามรักกันน้ำต้มผักก็ว่าหวานความรักมันไม่แน่นอนอะ
สมมติเนี่ยวันเนี้ยสมมติเราเป็นแฟนกับคนนี้อยู่อะ
วันหนึ่งอะเขาอาจจะกลายเป็นคนอื่นก็ได้เว้ยคนที่เป็นแฟนกับหลังแต่งงานหลังพอหลังแต่งงานเสร็จปุ๊บหลังมีลูกอีก มันเป็นคนละเรื่องกันหมดเลยอะ
แต่อย่าคิดไปเองนะคะนะคะ
เจ๊ก็เคยถามเพื่อนที่แต่งงานไปแล้วรุ่นเดียวกันบอกว่าเอ้ยชีวิตหลังแต่งงานเป็นไง
คำคำว่าครอบครัวคือแต่งงานกันใช่ไหมก็จะต้องมีแบบพ่อแม่เขามาญาติเขามาแบบว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นอ่ะ
คือจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวใหญ่คือมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าครอบครัวเล็กก็คือมีแค่เรากับแฟนและลูก
โบคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้อ่ะ
โบอยากสอน
เหมือนมันมีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าเลือกแฟนกับเลือกคู่ชีวิตอะคนละคนนะคนที่เราจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตอะ
เริ่มจากคนที่ใส่แว่นขาว
เป็นเป็น เป็นเพื่อนที่ช่วย support กันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอผ่านจากนั้นไปมันคือความผูกพันทุกคนมันคือการ support กันมันคือการช่วยเหลือกันมันคือการที่แบบส่งเสริมกันและกันทุกคนแต่ถ้าเราอยากเลือกคนที่เป็นแฟนเราก็อาจจะเลือกคนที่แบบอุ้ยหน้าตาดีสเปคเรา
เลือกยากตายสมัยก่อนนะใช่นะคะสมัยนี้เนี่ยมีอะไรก็เอาไปเถอะ
เพราะว่าสเปคเนี่ยมันสูงเสมอมันสูงเกินไป
อันนี้พูดถึงตัวเองเหรอ
แม่เพื่อนบอกว่าเราอย่าลดสเปคตัวเองเพียงเพราะว่าอยากมีแฟนนะคะแล้วเขาก็เอาสเปคตัวเองให้ดู
เป็นใคร
กงยูกงยู
หมดเลยปกติไม่กินน้ำมังคุดนะทำไมวันนี้กิน
กินตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อ๋อมันเลยหายไปไว
ทุกคนคะถ้าอยากหน้าใสเนี่ยจะต้องนอนเร็วนะคะแล้วก็ต้องกินของไม่มันเยอะๆค่ะช่วงนี้โบหน้าใสมากค่ะทุกคนเพราะว่าโบเนี่ยเริ่มที่จะกินแต่ของดีๆเพื่อสุขภาพเลยแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยห้ามกินอะไรเยอะนะคะเพราะว่ากระเพาะเนี่ยจะทำงานหนักแล้วเราตื่นสาย
บิวบอกเลยนี่บิวไปทำทรีทเมนต์ผมมานะทุกคนแล้วก็ไปตัดผมมานะ
ร้านเดียวกัน
แล้วบิวก็บิวถามว่าทำไมทำยังไงให้ผมยาวไวจริงๆแล้วอะทุกอย่างอะทุกคนเล็บผมหรือว่าผิวอะมาจากการกินนะหลายเปอร์เซ็นต์อะคือเหมือนร่างกายเราอะเวลาที่อะไรเสียมันก็จะซ่อมแซมได้ใช่ไหมร่างกายเราแบบมหัศจรรย์มากกินโปรตีนกินถั่วกินอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าช่วยเขาหน่อยใครมีวิธีทำให้ผมยาวไวๆนะแล้วต้องกินอะไรนะบอกมานะ ไปขี้ไหม
ก็ตอนเช้ามันต้องเอาออกก่อน
วันนึงถ้ามีแฟนก็ตาตดๆอย่างงี้ปะ
อืมตด is nature
แต่ว่าไม่ทำในที่สาธารณะนะแต่เนี่ยในที่ private
แต่บังเอิญมีกล้อง ป้าดูฝุ่นอะ
โหยแต่เห็นผมโบแล้วคิดถึงตัวเองแต่ก่อนเนาะทุกคนเคยเห็นไหมบิวย้อมผมทุกหลายสีมากเลยเดี๋ยวรอผมแข็งแรงก่อนเจอกันแน่
เลยนะ โบจะบอกเลยนะคะว่าผมโบเนี่ย
รอผมบิวแข็งแรงก่อนเจอกันแน่สีทองสีน้ำตาลสีเทา
ทำไมจิก ทำไมจิกหัว
โอ้ผมโบสวยทำไมทำสีนี้อ่ะ
เพราะว่า
ทำไมจิกหัวล่ะ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก Pinterest ผู้หญิงเกาหลีคนนึงเขาสวยมากเขาทำผมสีนี้แล้วโบไม่ผิดหวังเลยค่ะที่โบทำผมสีนี้ออกมาแล้วเหมือนเขา
ขอเล่าก่อนว่าผมโบเนี่ยกัดแค่รอบเดียวนะคะแล้วทำเป็น two-tone
ไม่เอาไปพูดในคลิปสีผมเหรอคะ
เพื่อนๆปุ่มรีวิวก็ให้ตามไปดูสิคะไม่คนจะได้ไม่ต้องไปดูคลิปนั้นเพราะเขารู้แล้ว
เหน็บอะไรก็เหน็บไปเลย
แล้วแล้วต่อ
นี่
คนเรามันก็
มันก็คือนิ้วของเราทำไมอ่ะมันคนละอย่างกันนั้นทำไมถึงก็ต้องไปคิดมากว่าหลังใครโชว์ให้เราแบบนี้แสดงว่าเขาแค่อยากอวดนิ้วกลางเขาเฉย
ค่ะ
ขอใส่แว่นหน่อย
ไม่ได้อ่าอย่าจับเพิ่งล้างมา
โอ้โห
มองไม่เห็นเลย
มองไม่ได้เลยมะเบลอไปหมดเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เบลอมากเลยครับ
เบอร์กับมอดปะเบอร์กับมอดปะ
ไอ้แม่คือเด็กปั้น
คำถามแรกคือคำถามอะไรนะพี่ม้าถามไฟฟ้า
ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาท่องโก
เฮ้ย โทษโทษ
ตามนั้น
โทษ โทษโทษโทษ
อย่าบูชอบ
ไม่มีก็จะโชว์ไม่มีก็จะโชว์
เจ็บว่ะ
แล้วทำไมม้าถึงต้องอย่างนี้อ่ะ
มาบอกว่าตอนเด็กมันก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีแบบเท่านี้แหละแบน
พอมีลูกปุ๊บนะหืม
แบนเป็นรถถังเลย
รถถังไม่แบนนะ ทุกคนคะผู้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จะผอม
มาเลิกพูดเรื่องนี้ดิ
มาเคยฝันอะไรแล้วเป็นจริงมั้ย
โอ้โห
หลายเรื่อง
จริงดิ
อะไรอ่ะ
ฝันว่าฟันหลุดแล้วมีคนเสียจริงๆ
หวย ฝันหวยหวย
ฝันถึงหวยด้วยเหรอ
ฝันทั้งหวยโอ้โหนี่เจ๋งออกเต็มเต็มอ่ะแต่
แล้วซื้อไหม
งวดไหนงวดไหน
แต่ไม่ได้ซื้องวดโอ้โหปีไหนก็ไม่รู้ฝันอยู่
งวดไหน
มันเป็นเรื่องบังเอิญอะมา
เลขอะไรเลขอะไร
ว่าฝันเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เนาะ
กลางตกกลางคืนฝันว่ามีพระ
ตดกลางคืน ตดกลางคืน
ไปไหว้พระ
ตกใจและตดมาแล้วสิ
แล้วมีพระนอนอ่ะบิวพระนอนอ่ะแล้วเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เขาวงกลมให้เลยนะตรงหัวใจอ่ะตรงหัวใจพระตรงเนี้ยเจ็ดศูนย์ขึ้นมาเป็นเลขอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรไงอันนี้ขับรถไปไปกับบิวแล้วเชื่อไหมป้ายตลอดทางอ่ะก็จะเจ็ดศูนย์ตลอดหันไปทางไหนก็จะเจ็ดศูนย์เหมือนย้ำเราอ่ะ
แล้วงวดนั้นออกปะ
ออกเลยเจ็ดศูนย์เลย
แล้วมาได้ซื้อแล้วมาถูกปะ
อ้าวแล้วทำไมมาไม่ซื้ออะ
มันไม่ซื้อ
แล้วทำไมไม่ซื้ออะ
ฝันขนาด
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ซื้อ
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
ก็ไม่
บอกว่ามาไม่มีดวงเอาหวยมาเลิกเล่นเถอะ
เออไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ซื้อวันนั้นอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามีดวงอ่ะต่อให้ซื้อทิ้งซื้อขว้างก็ถูก
แล้ววันงวดก่อนก็ฝันปลาช่อนออกไปแปดโอ้โห
มานี่เซียนหวยจริง
คือฝันแม่นมากอ่ะแล้วแบบฝันเห็นปลาช่อนตัวเท่าขาโบอ่ะ
ถ้าเปรียบเทียบว่าตัวเขาขาโบแปลว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่มากใหญ่มาก
ทำไมต้องไปเปรียบกับขายบัว
ปลาช่อนอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากๆเลยแบบ
คือถ้าฝันเห็นปลาเนี่ยมันได้โชคแน่ๆ
ได้อะไรนะ
โชค
ได้โทกแน่ๆเลย
ได้โชคแน่ๆ
มารู้ไหมบิวเคยคิดแบบวันหนึ่งอะถ้าสมมติว่าตำรวจมาที่บ้านเราก็แบบเขามาถามว่าม้ามียาเสพติดไหมอะม้าต้องติดคุกแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
ม้าเป็นคนพูดจาเลิ่กลั่กอะ
มียามอยู่คนหนึ่งเว้ยมามาบ้านเราแล้วก็ถีบจักรยานมามาก็เดินออกไปเว้ยแล้วมาก็ถามว่าเอามาถ่ายรูปตู้น่ะตู้ตู้น่ะ
ชื่อ อ๋อ
แล้วมาก็บอกว่าถ่ายทำไมเขาพูดว่าไงไม่ได้นี่ไม่ได้ล้อเลียนเขานะ
ก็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  เราเรียนแหละ
เขาพูดช้า
ยามยามหมู่บ้านเราเนี่ยเขาเหมือน reset ตัวเองใหม่ทุกวันว่าเขาเพิ่งมาทำงานวันแรกทุกวัน
เออใช่ใช่
ทุกคนเชื่อไหมว่ารถในหมู่บ้านอะบิวคิดว่ารถบิวอะเป็นคันเดียวในหมู่บ้าน
ไม่ได้
ไม่เพราะว่ามีนี้มีหลายคันแต่ว่าสีเนี้ยมันมีสีเดียวในหมู่บ้าน
ไม่ไม่มีสีอื่น แล้วมันใกล้มากบ้านบิวจะใกล้ป้อมยามมากทีนี้ทุกครั้งที่เข้ามานะเขาจะชะเง้อมองเพราะว่า
เออเออ
เอาสติกเกอร์ติดไว้ตรงนี้ไว้ทางซ้ายแล้วทุกครั้งอะบิวจะชี้ไปว่าแบบมีเขาก็จะเปิดให้ทุกครั้งที่บิวขับเข้ามาในหมู่บ้านอะเขาจะต้องมองรถว่ามีสติกเกอร์ไหมแต่รถเนี่ยติดสติกเกอร์ไว้อยู่แต่อะโอเคเขาอาจจะมองไม่เห็นเขาก็ไม่ให้เข้า
อร่อย อร่อยก็ไม่กินกัน
ต่อให้รถตู้เนี่ยย้ายสติกเกอร์แล้วเขาก็จำไม่ได้เขาจำรถเราไม่ได้เลย
จำไม่ได้สักคันอ่ะ
คือกระจกเราอะใสด้วยนะเขาอะพอเปิดกระจกปุ๊บเขาบอกอ๋อโอเคเข้าไปบิวว่าเขาต้องรู้จักเราเขาถึงให้เข้า
ไม่เขาจำไม่ได้เลย
แล้วมีวันหนึ่งเพื่อนขับรถมาบ้านแล้วเพื่อนเนี่ยแลกบัตรเรียบร้อยทำปกติทุกอย่างรู้ไหมสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรเขาวิ่งมาจากป้อมยามอะมาซอยบ้านเราอะแล้วก็
อ๋อมาดู
ถ่ายรถถ่ายทะเบียนรถถ่ายข้างๆรถแล้วบิวอะยืนกับธนินกับโบอยู่คุยกับเพื่อนว่าแบบจะจอดไหนดีจอดไหนดีอะมาจอดหน้าบ้านกูก็ได้วิ่งมาหน้าบ้านบิวขอถ่ายหน้าบ้านหน่อยนะครับ ขายหน้าบ้านแบบไม่มีรถอะคือแบบต้องถ่ายขนาดนี้เลยเหรอแบบงงมากเป็นอะไรที่ขำๆดีคนนี้เพราะว่าเขาแบบงงๆทุกวันเลย
อืม
มาออกไปก่อนได้ปะ
คุณคุณตุ๊กครับ
อึดอัดมากเลยอะ
คุณตุ๊กครับได้ข่าวว่าคุณเอาทองของลูกไปขายหรือเปล่าคะ
ไม่จริงอะนะคะเพราะว่าทองของลูกนะคะตุ๊กรู้ว่าพี่นงเนี่ยนะคะต้องการที่จะเก็บตรงนี้ไว้ให้ลูกแล้วตุ๊กก็พยายามทำทุกอย่างแต่พี่นงไม่เคยเห็นเลย
แต่คนขับรถแท็กซี่เขาบอกว่าคุณเอาทองเขาไปขายนะครับ
ถ้าพี่อยากเชื่ออย่างนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วบัตรเดบิตที่วางไว้อยู่ตรงหัวเตียงคุณหนงอะครับ
คือเรื่องนี้นะคะตุ๊กได้บอกเขาแล้วก่อนที่พี่หนงจะไปแจ้งความนะคะว่าตุ๊กเป็นคนเอาบัตรเขาไปกดเอง
คุณกดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะโอ้ปากสั่นเลยนะคะตอนนี้
สามแสนค่ะ
แต่เขามาบอกว่าคุณกดไปทั้งหมดเก้าแสนบาทนะคะ
สี่
สี่แสนบาทนะครับแล้วคุณเอาเงินนี้ไปทำอะไรใช้หนี้เหรอ
ความจริงเราตุ๊กอยากที่จะได้ที่ดินผืนหนึ่งอะนะคะแต่ว่าพื้นที่ที่ดินตรงนั้นมันประมาณเก้าแสน
แล้วได้ข่าวว่าคุณเล่นการพนันด้วยใช่ไหมครับคุณเอาเงินไปตีไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ตุ๊กปวดขี้ค่ะตุ๊กไปก่อน
สำหรับวันนี้นะครับรายการห้อยกระแสนะครับขอลาไป
ห้อยกระสวย
รายการห้อยกระสวยไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณคุณตุ๊กมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์กับรายการเราหวังว่าจะได้เจอลูกในเร็วๆนี้นะ
ต้องผมสักข้างไหมเนี่ยผมสักข้างหนึ่ง
ผมคุณนี่เซ็ตนานนะครับ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวอยู่
ผมอยากรู้ว่าแสกของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่คุณดูเปลี่ยนขึ้นไปเยอะเลยนะคะ
ทราบค่ะ
ทำไมคนคุณถึงย้อมผมทรงนี้ล่ะครับเพราะว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือเปล่า
ดิฉันแค่ไม่อยากจมปลักกับเรื่องอดีตค่ะ
ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนก่อนที่จะไปมากกว่านี้ชื่อโบแล้วมึงชื่ออะไรพูดไป
โบสวยจังวะผมทรงเนี้ยบาย
บาย